ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ณ โอกาสต่อไปนี้ ท่านจะได้ชม พิธีกรรมเป็นการสาธิตพิธีกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งพิธีกรรมที่ว่านี้ ปัจจุบันก็เหลือน้อยเสี่ยงต่อการสูญหาย ดังนั้น เยาวชนของโรงเรียนดอนตาลวิทยา จึงได้ฟื้น พิธีกรรมอันนี้ขึ้นมา ในชื่อพิธี ลงเทดา อันนี้เป็นภาษาเรียกของชาวดอนตาล แต่ที่ รู้จักทั่วไป เรียกว่าวิธีเหยานะครับ ส่วนคำว่าเหยากับเทดาอาจจะแตกต่างกันไปบ้างในบางส่วน และอาจจะมีส่วนที่คล้ายคลึงกันนะครับ เพราะฉะนั้น หากมีส่วนหนึ่งส่วนใดอาจจะคล้ายคลึงกัน หรือส่วนหนึ่งส่วนใดอาจจะแตกต่างกัน ก็ขอให้ท่านได้รับชม รับฟัง จากการแสดงของนักเรียน โรงเรียนดอนตาลวิทยา ณ โอกาสนี้ครับ
ไผดอนตาลเศร้าเศร้าซาใหญ่ได้ว่า เสียงพิณแคนดังก้องฟ้ามันสิเศร้าได้จังใด ไผสิเมื่อน้ำข่อยดอนตาลฟ้าห้องหวน เสียงแคนกะแหงห่าวเซินจะมาแวยามพี่น้องเอ้ยครับบัดนี้พวกเราพร้อมแล้ว จากโรงเรียนดอนตาลวิทยาเชิญรับชมการแสดงลงเทดาได้นะบัดนี้ครับขอบคุณครับ
อยู่ใส่นอมาพี่มาพี่มาหาแม่ตู้ อีนางเอาผ้าขาวไปว่างไว้เด้อหาพี่หาน้องมากินข้าวนำกัน ไปไปถามแม่เด้อ อีนางเป็นหยังอีนางคือลม อีนาง อีนางมาเบิ่งน้องแม่มันคือทางแบบนี้
อันนี้เป็นการสาธิตในเรื่องของ ประเภทผีเข้า
อีนางไปตามผัวมันมาไปเอินผัวมันมาเร็วไปเอาขันหนามาเซโตไปมันฝากไป
ประเภทผีเข้าเจ้าสิง
ไปเอินหมอเทดามา ไปไถ่เรามาปัวหายตอนนี้เฝ้าไป ไปเฝ้าไป
ครับก็จะมีเพื่อนบ้านบางส่วน ที่จะไปตามหมอเทดา
ฮะมันไผมาเอิ้นเฮาล่ะบัดนี้
หมอเทวดา ช่วยกัน
สิไปทางใดมาทางใดล่ะบัดนี้ สิไปลงไปส่องไปเบิ่งมันบ่
ต่อไปหมอเทดาก็จะได้ อ้อนวอนเทวดา มาส่องดูว่า ลูกหลานที่เจ็บป่วยเจ็บป่วยด้วยด้วยเรื่องอันใด และมีวิธีใดที่จะ แก้ไขขจัดปัดเป่าไปได้ครับ ทั้งหมดก็คือทีมงานหรือเพื่อนบ้าน ที่มาร่วมในงาน มาให้กำลังใจ อาจารย์ บุญเทดาในครั้งนี้ครับ
เซินเยอเซินจะมาเบิดจุมเบิดซุ้มให้เบิดหมู่ลงมาเยอ ขั้นว่าหมวดหมอหลวงให้ลังมาพ่อหอยขั้นว่าหมวดหมอน้อยให้ลังมาพ่อพันเซินเจ้าลงอยู่ ลงจากหินเจ้าไม่ย่อลงจากหอเจ้าไม่แก้วหงคำไม่ประดู ลงมาดู ลงเทียมแข็งสายสารน้อยให้ลีลาเยอะ
ปกติก็จะร่ายรำรอบตัวคนป่วย เพื่อเรียกขวัญกำลังใจ และก็เพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจหรือสิ่งเลวร้ายที่จะมา ทำให้เกิดการเจ็บป่วยครับ ทางหมอเทดาก็จะได้ แจกอาวุธ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าง้าวครับ เพื่อร่ายรำเพื่อขจัดปัดเป่าเพื่อกวาด สิ่งที่เป็นอัปมงคล ออกไปจากตัวคนไข้ เพื่อให้คนไข้มีสุขภาพที่คืนมาครับณโอกาสนี้เราสาธิตในเรื่องของ ผีเข้านะครับการแก้ไขผีเข้า นอกจากการแก้ไขผีเข้าแล้วยังแก้ไขในเรื่องของความเจ็บป่วย ที่เป็นไข้เรื้อรังหลายเดือน ซึ่งอันนั้นอาจจะเกิดจากความเจ็บป่ ป่วย ของตัวเองเช่นโรคมะเร็งหรือโรค เกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือโรคอื่นๆในร่างกายเป็นต้น แต่ตัวนี้เน้นเรื่องผีเข้าโดยเฉพาะนะครับ
เอาเบิ่งดูสายงามนั่นเฮาเอ้ยอีนางน้อยนี่นาเจ็บป่วยไข้หนาวในในเป็นบ่สวงบ่อัญญาหลวงเฮาเอ้ยเป็นน้ำผีให้มาต้องฝ่ามันบ่หรือว่าเป็นน้ำผีหน้ามาต้องแข่งมันบ่อัญญาหลวงเฮาเอ้ย
และสำหรับคุณครูผู้ ควบคุมการแสดง ก็คือคุณครูพรชนก คุณละสุข และคุณครูภัทรอินพรหมา โดยการอำนวยการของท่านผู้อำนวยการคุณเลี่ยมบุญศรีโรงเรียนดอนตาลวิทยาครับ ปกติเสียง เสียงเพลงนั้น สมัยโบราณมีแต่แคนอย่างเดียว แต่ในปัจจุบัน ก็เพิ่มมีเสียงกลองเสียงอะไรเข้ามาด้วย ครับ จากที่ผ่านมา ในเรื่องการทำลมเทดาอย่างนี้ จะช่วยให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก็หลายรายนะครับ นอกจากเป็นโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวจริงๆ อาจจะทำผิดผีไร่ผีนา แล้วก็ ยังไม่ได้ขอขมาทำนองนี้นะครับ ก็จะส่งผลอย่างนี้ อันนั้นเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ เชื่อว่าอย่างนั้นแต่หลายๆครั้งหลายๆทีที่มีการเจ็บป่วย
ให้เจ้าลูกมันมันเพลงขิงให้แม่เบิ่งเบิ่งดู การเจ็บพันเลนได้การไข้พันเลนมีบ่
แสดงว่า
พ่อหมอเมื่อกี้เป็นยัง เป็นยังนี่
เจ้านี่เป็นนำผีให้มาต้องคาผีหน้ามาต้องเคงเสื้อแต่ปูได้มาเวเสื้อแต่เมได้มายามผีปอบเป่าพันมาเข่าสู่คิงเจ้าเขาหลุดไปหาหมดหาหมอหาหมอมาปัวเจ้าเจ้าจังได้ลูกกินปลาหากินข้าวบัดนี้นะ
ขอบใจพ่อหมอหลายๆด้วยจ้า แม่เมื่อกี้เขาเป็นยัง
โอ้ยไฟสิผูกเมืองซ้ายให้ควันมาไฟสิผูกเมืองขวาให้ควันอยู่ ผูกเมื่อแรงพันเต้า
เมื่อฟื้นคืนมาแล้วก็ หมอเทดาก็จะ
สามสิบวันขึ้นมาเต้าเก้าสิบวันขึ้นมาโฮมสิบปีบ่ให้เท่าเก้าสิบปีบ่ให้ป่วยให้จะรวยแต่แบ่งเงินใส่ผัดใจกินเด้ออีนางเด้อบัดนี้อยู่ดี
ข้อมือ เพื่อเรียกขวัญ ของคนป่วยนะครับ ให้สู่ปกติ
ไปส่งพ่อหมอได้ไป อีนางเอ้ยมาพี่แม่สิผูก ผูกแขนรับขวัญเจ้า เอาสายสิญจน์มาตู้
หลายคนก็ผูกข้อมือผูกแขนให้กำลังใจ แก่คนที่ป่วยครับที่เพิ่งฟื้น ขึ้นมา
เอาไป
เซินเยอให้เจ้าเมื่อเบิดจุมเบิดซุมให้เบิดหมู่ลงเมื่อเยอ เมื่ออยู่หญิงเจ้าไม่ย่อเมื่ออยู่หอเจ้าไม่แก้วหงคำไม่ประด
หายหวน ดีขวัญเขา อันใดบดีก็ให้มันหนีไปเด้อ หับแต่แนูวอันดีๆเมื่อเขาในชีวิตเจ้าของเด้อเป็นผู้หูผู้ดีของแม่เด้อ
ลงเมื่อเยอ ออกจากคอยให้โตเบานั้นยองยองให้คอยอ่อนคือเท่าให้คอยเบาคือนุ่นได้อัญญาหลวงเฮาเอ่ย ขันเจ้าเมื่อทั้งทงยากินน้ำห้อยกา
มาแม่ไปหาพระขวัญ
ขันเจ้าเมื่อทั้งหน้ายากินน้ำห้อยแห้งให้เมื่อกินน้ำสั่งใส่งามงามบอนออกบอให้เมื่อกินน้ำสั่งแก้วเฮือนนี่แม่เฮาเยอ เมื่อเบิดจุ่มเบิดซุ่มให้เบิดหมู่ได้อัญญาหลวงเฮาเอ่ยข่อยสิปลดประเสือกสร้างข่อยสิว่างประเสือกมาสิย่อมวนขึ้นใส่ค่ายได้อัญญาหลวงเฮาเอ่ย
ครับหลังจากพิธีกรรมเสร็จแล้วก็จะอัญเชิญเทวดากลับสู่ สถานที่ท่านสถิตอยู่นะครับ ถือว่า ด้วยความเมตตา จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ข้อมูลให้กับ
ผ้าขาวไปว่างไว้เด้อ พาพี่ทาน้องมากินข้าวนำกัน ไปไปถามแม่เด้อ อีนางเป็นหยัง อีนางคือลม อีนาง อีนางมาเบิ่งน้องแม่มันคือสั่นแบบนี้
นี้เป็นการสาธิตในเรื่องของ ประเภท
อีนาง